สวัสดีครับ วันนี้คลิปนี้เราจะพา ทุกท่านมาชมสวนในโซนของ การปลูกลำไย แล้วก็จะมีคันล้อมครับเป็นไม้ป่าเป็นกล้วย ปลูกเป็นคันล้อมเพื่อกันลม แซมอยู่ นะครับ ก็ตอนนี้ เป็นช่วงเช้าครับ เราได้ทำการมา เปิดน้ำเพื่อจะลด ในโซนนี้แต่ละ ต้นแต่ละแถวแต่ละโซน ก็ เราได้ เปิดน้ำไปแล้วเราก็ ง่ายๆครับเรากดแค่ปุ่มเดียว ที่ระบบปั๊มของเราแล้วเราก็มา ยืนชมบรรยากาศได้เลย นะครับร้อยประมาณร้อยยี่สิบต้นครับ ก็จากคลิปก่อนที่ได้เคยได้ลงไว้ระยะปลูกหรือระหว่างต้น ก็ได้ลงให้ทุกท่านได้ รับชมกันแล้ว ก็ วันนี้จะพามาดู บรรยากาศการ เปิดน้ำครับในตอนเช้า เนี่ยครับ บรรยากาศดีครับ โซนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบต้นกะว่าจะเปิดประมาณสัก สองชั่วโมง ให้ชุ่มฉ่ำหน่อยหญ้าก็เริ่มขึ้น มาบ้างแล้วแต่ไม่ต้องกังวลครับเรามี รถตัดหญ้า ที่สามารถตัดได้อย่างรวดเร็ว ในโซนนี้เราก็น่าจะทำเวลาได้ดีเพราะเป็นพื้นที่เรียบ เราปรับพื้นที่แล้ว ครับวันนี้เราพาทุกท่านมาชม ในโซนนี้ ครับวันนี้ก็ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปของเราครับสวัสดีครับ